ครับ เสียบเปลี่ยนยอด ต้นกระสังนี่ไง นี่ต้นมะขวิด เอามะนาวพันธุ์ดีเสียบ มะนาวลูกใหญ่ๆอ่ะดกๆอ่ะ มะนาวลูกเนี่ยติดแล้วครับนี่ตั้งแต่ฤดูแล้งที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย แกะเทออกมากินไงต้นตอเขานี่ยังไม่ได้ขุดล้อมไปติดแล้วครับ อันนี้ก็ติด เดี๋ยวต้องแกะเทปออกอีก ผมจะรัดแห้ง ต้นมะขวิดหมดนะนี่ต้นมะขวิดหมดครับ ติดแล้วครับเห็นไหมนี่นะ ปลิวแล้วมาแกะเทปออกกินนี่อย่างนั้นถ้าไม่แกะออกมันมาดูนะมันรัดแน่นเลยใบเขาจะเหมือนต้นมะสังนะ นี่ต้นนี้ ผมว่าจะเอาไปทำไม้ดัดนี่ เดี๋ยว รอกระถางใหม่ๆดีๆก่อน เอาลวดดัด นี่ก็ติดแล้วครับเดี๋ยวแกะออก ยอดนี่มันแก่เกินไปสักหน่อย แต่ก็ติดแล้วครับใบมีแล้วแกะตาแล้ว พอมันปีที่แล้วนี่ เมื่อนาแรงที่แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เพาะไว้เยอะเลย แล้วแกะเทปออกก็ใช้ได้ เรียบร้อยครับติดครับได้ผลครับ งานลูกใหญ่อะดกๆโดยใช้ต้นตอต้นมะขวิด จะไปเดี๋ยวล้อมล้อไปเปลี่ยนกระถางใหม่ นี่นะครับสวัสดีครับ